ทีนี้ อธิบายในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ที่ เน้นผู้เรียนสำคัญเนี่ยมีอย่างไงนะครับมีหลักการสำคัญยังไง เดี๋ยวขอเขียนเลยละกันนะครับ ว่าการจัดทำหน่วยการเรียนรู้คือมันเริ่มตั้งแต่การที่อะไรมันเป็นหลักสูตรระดับชั้นเรียนเนาะก็คือจริงๆก็คือมันมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อะไรอย่างนี้ คำอธิบาย รายวิชานะครับแล้วก็ จะทำ โครงสร้าง รายวิชา โครงสร้างรายวิชา มันต้องมาจากอะไร การวิเคราะห์ ก่อนที่จะทำคำอธิบายรายวิชาโอเคเดี๋ยวผม อันนี้มันต้องมาก่อนนะ วิเคราะห์ หลักสูตรนะครับ วิเคราะห์หลักสูตร แล้วเสร็จแล้วก็ไป ทำคำอธิบายรายวิชาแล้วก็ทำโครงสร้างรายวิชาแล้วก็ทำอะไรเอ่ยทำโครงสร้างรายวิชาแล้วก็ ในโครงสร้างรายวิชามันก็มีหน่วยแหละนะครับ แล้วทีนี้ก็ได้โครงสร้างเสร็จแล้วก็มาสู่ในเรื่องของการทำแผนการจัดการเรียนการสอนนะครับแผนการจัดการเรียนรู้แผนการจัดการสอนแผนการจัดการเรียนรู้มันก็คล้ายๆกันนะครับทีนี้ กิจกรรมการเน้น ผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยเรามีแนวทางการจัดกิจกรรมอย่างไงก็คือ กิจกรรมที่ เน้นบทบาทผู้เรียนนะครับเน้นบทบาทผู้เรียน อย่างเช่น เน้นบทบาทผู้เรียนแล้วครูเป็นอะไรเนี่ยผู้อำนวยการ ไม่ใช่ผู้เป็นผอ. <laughs> ผู้อำนวยการในการ เข้าถึงสื่อนะครับเข้าถึงสื่อ จัด กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางทีในวงการการศึกษาตรงนี้คือเขาบอกว่าครูต้องเป็นโค้ชครูต้องเป็น mentor อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือก็จะบอกเป็นบทบาทแล้วก็แนวทางการจัดกิจกรรมเป็นอย่างไรก็คือเราอาจจะยกตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานในกลุ่มเขียนตัวย่อเนาะ PBL บ้างอะไรเงี้ย Project Based Learning นะครับ BBL นะครับ Brain Based Learning นะครับก็คือสมองเป็นฐานโครงงานเป็นฐานโอเค